ไหมถ้าคุณไม่ฉีดป้องกันไว้เนี่ยวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นทั้งสวนเลย
ตอนนี้ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วปามีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการเตือนภัยนะเตือนภัยก่อนเข้าสู่หน้าฝนนะคะระมัดระวังกันมีอะไรบ้างคะป๊า
ครับ ครับ โอเค คนไหนที่เจอสภาพแล้งก่อนหน้านี้น้ำไม่เคยมีก็ดีใจกันใหญ่แต่อย่าลืมว่าในสวนเราโดยเฉพาะทุเรียนต้องระวังไว้ว่าเชื้อที่แอบแฝงอยู่ในต้นของเราเช่น ตัวฟิวซาเรียมพอหน้าฝนมาเนี่ยฟิวซาเรียมเริ่มจะระบาดแล้วเชื่อไหมถ้าคุณไม่ฉีดป้องกันไว้เนี่ยวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นทั้งสวนเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันฝังตัวอยู่ในนั้นตั้งนานแล้วอยู่ต้นกิ่งอยู่บนใบ อยู่ตรงรากอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ซึ่งมันมีไบโอฟิล์มปกคลุมไว้อะมันก็รอเวลา
รอเวลาที่โอกาสเหมาะความชื้นเหมาะสมมันก็จะ
น่า
ผุออกมา
ก็คือฝนตกหนักๆฝนตกเยอะๆไอ้ตัวต้นพืชเราอะ ภูมิคุ้มกันอะเริ่มจะตกแต่ถ้าคุณฉีดลาแทมเทอร์เป็นประจำเนี่ยมันไม่ตกแต่ความชื้นมีมากๆฟิวซาเรียมมันจะระบาดเลยนะ
ทีนี้เราจะป้องกันได้ยังไงคะป๊า
เพราะฉะนั้นคุณรู้ว่าฝนจะมาแล้วเนี่ยคุณฉีดแอนเทอร์ลาแทมจ้า ฉีดป้องกันไว้เลยสร้างภูมิคุ้มกันอย่าให้ภูมิคุ้มกันมันตก เพราะฉะนั้นฟิวซาเรียมเกิดมันก็คุ้มกันได้คุมกันได้ผมเคยพูดอยู่หลายคลิปแล้วว่าสร้างภูมิคุ้มกันกระตุ้นให้มันเกิดภูมิคุ้มกันมันจะมีระบบ3ระบบลองไปทบทวนดูนะครับ3ระบบ
สรุปว่าถ้าป้องกันเนี่ยใช้ลาแทมเอนเทอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนเจอปัญหาฟิวซาเรียมแล้วเนี่ยการรักษาให้ใช้ดีบิวคู่กับดีบิวบาร์ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่